สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอบ้าชีนะครับแล้ววันนี้ผมได้ทำการรวบรวมที่ดับกลิ่นปากแปลกๆทั้งหมดที่ขายณตอนนี้ เพื่อแฟนของผมจะได้หมดปัญหาเรื่องกลิ่นปากสักที เฮ้ย แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อความเป็นธรรมเราจะไม่ตัดสินที่กลิ่นปากที่เป็นเอกลักษณ์ของคนนั้นเองอยู่แล้วเราทำการพิเศษออกมาผมจะเรียกอุปกรณ์ช่วยของเรา และนี่คือสิ่งที่จะมา test วันนี้ข้าว หมู ผัดกะปิ กะปิฉ่ำมาก
ลงมาแตะตัวเลย
แต่อย่างอื่นเหรอ กิน
หนูเพราะว่าเขาเป่าเหม็นเลยมาทำเสียงแข็งใส่อีกดูดิใส่แย่
กิน
ไม่
กินเถอะ
ไม่
มันจะได้เป็นแค่กินสตอ
ไม่ ไม่
ฉันทำคลิปนี้เพื่อแก ออกไปเจอเพื่อนๆออกไปสู่สังคมแกจะได้มั่นใจ แล้วจะมาลอง test ในการกินนะครับแล้วผมจะลองให้เขาใช้ที่ดับกลิ่นปากต่างๆแล้วผมเป็นคนรับหน้าที่ในการสูดดม ในเมื่อเราเรียกร้องหาสปอนเซอร์ยาสีฟันหรือยาพ่นปากมานานไม่มีใครกล้าลองเข้าจริงๆเราเลยต้องไปหาสิ่งอื่นที่สามารถอาจจะใช้ช่วยอาจุม่าได้ไป กิน โอ้ตอนนี้กลิ่นมาละ
กินจริงๆที่จะไม่เป็นไรก่อนได้ไหมทุกคน มันไม่เป็นซึมเศร้าอะไรใช่ไหม อุ้ยตดทำไม
มาที่ดับกลิ่นปากอันแรกที่ขายในท้องตลาดออนไลน์ในตอนนี้ เม็ดชาลมหายใจเป็นเหมือนยาลูกอมเฉย ฉันจะลอง
เหมือนยาเลย
ฉันจะลองก่อนก็ได้ อร่อยมีความแบบเย็นๆเปรี้ยวๆและกลิ่นชา
ไหน
อมห้ามเคี้ยวให้มันทั่วลิ้น น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์อารมณ์เดียวกับมีเชคเอาเลยผมอาจจะมามีเชคกดตะกร้าได้ตรงนี้ครับ
บอกว่าอีลูกอมแล้วปากจะเหม็นกว่าเดิมเป็นมั้ย
ส่วนใหญ่ลูกอมที่มีนมกับน้ำตาลอ่ะมันเหมือนกับทำให้แบบปฏิกิริยาทำให้กลิ่นมันเพิ่มขึ้นมา
แต่คนเข้าใจผิดที่ว่ามันไปดับกลิ่น
ไม่ดับต้องเป็นลูกอมเฉพาะสำหรับดับกลิ่นปาก ในเวลาเทละ เดี๋ยวจะขอกด ใช้หมวดร่างกายแข็งแกร่งที่จมูกหน่อย
กูหลอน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 
ครับเอานะหายใจเข้าด้วยนะ อันหายใจออก ถ้าปล่อยไม่ทันไม่ทำก็จะไม่เล่น แล้ว
แล้วเดี๋ยวทำแทนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้หรอ
แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ทรงกินปากของผม
เธ
ท่านภูมิใจไหม
อยังมีกลิ่นใช่ไหม เมื่อสองเราต้องเดินทางห่างไกล มีอะไรแปรงฟันไหมเธอ
มันเป็นยังไงมาบอกคนดูด้วยฟื้นมาก่อน
มันช่วยได้จริงๆมันก็ยังมีกลิ่นปากอยู่แต่มันก็จางลงเยอะแต่กลิ่นที่กบมันคือกลิ่นชานี่เลยว่ามันเป็นกลิ่นแบบชากุหลาบเย็นๆด้วยพอเป่าปุ๊บรู้สึกหายใจปุ๊บเย็นปอดอีกนะฮะ
คนจูบกันได้ไหมถ้าแค่นี้
จูบเลยเหรอ
คนจูบกันได้ไหมถ้าแค่นี้ไม่
อ๋อผมว่าได้
เฮ้ย
มันหอม แกลองดมตัวเองดิ
เฮ้ย
กลิ่นกะปิคือหมดเลยนะ
นี่มันน้ำเป็นน้ำหอมมันอะ
คือจริงๆอ่ะเพิ่งกินกะปิไปเมื่อกี้ตอนแรกแค่พูดคือกินกะปิโชยไปถึงหลังกล้องแล้วเนาะแต่ตอนนี้คือไม่ได้กินกะปิเลย
งั้นทัดพกเลย
แกดีโป๊ะ
แกต้องพก เพราะแกเป็นคนเหม็นฉันไม่ได้เป็นคนเหม็น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนเหม็น
อันต่อมาเป็นสเปรย์
ไม่ไปดับกลิ่นปากมั้ง เหม็นยัง
เคยจะบอกก่อนว่า
หอมแม่ตายถึงกะปิ
ที่ผ่านมา
เหม็นตรงไหน
จุมม่าเคยพกสเปรย์พวกนี้เยอะละแต่เอาไม่อยู่แล้วกลิ่นมันเพี้ยนมันอีกแบบนึงด้วย
กินมันไง
มันแย่ลง
เอาหรอ
ใช่มันแบบกลายเป็นกลิ่นแบบ ขอไม่พูดแล้วกันว่าแบรนด์ไหนแต่ว่าลองเกือบทุกแบรนด์ละ ผมบอกเลยถ้าเกิดแบรนด์ไหนคุณแน่ใจว่าของผลิตภัณฑ์คุณแก้เรื่องนี้ได้จริงเอาไหมว่าเรา test ได้
แกเอาแฟนไปขายได้ขนาดนี้เลยเหรอแกเป็นคนชั่วใจร้าย
ได้
ไม่หวังว่าบุรุษเลย
เดี๋ยว
แกเลือกเงินมากกว่าแฟนดูดิ
เอาเงินนั้น แบ่งให้แก 70%
ไม่เอา
เอาไปเลย 90
เป็นนั้นจะไม่ทำอย่างนั้น
เอาไปทั้งก้อนเลยคนเดียว แน่ใจนะเอาไม่เอา
เอาเลย
เอาปะ รสชาติไง
เย็นเย็นมาองุ่น
เฮ้ย
ใช่ไหม
เย็นเย็น แต่ไม่หวานมาก ไม่ฉี่แล้วเนี่ยแต่มันมีความองุ่นเลย
อร่อย อ้าวทำไม
เอ้าเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยถอดได้ refill เอา อันนี้ไม่ผ่านนะกลิ่นยังคงแรงอยู่เหมือนเดิม
อันนี้จูบไม่ได้
ไม่ได้
จูบกับใครไม่ได้เลย
รีวิวไปเพื่ออะไรนะ
ไม่เวลาคนแบบว่าเขาไปดินเนอร์กันใช่ปะ
ใช่
เขาก็ต้องแบบบางทีเขาก็มี kiss
เขาจูบกันหลังกินข้าวขี้ฟันพวกมึงไม่ปัดเชื่อมกันเลยมึงไม่รู้สึกหยีกันเหรอ
คาริส
ใครจูบรอหลังกินข้าวบ้างคอมเมนต์หน่อยอยากรู้
ไม่เราจะพิสูจน์ว่าแบบมันใกล้แค่ไหนก็ไม่เหม็นไงเราต้องการรู้ อันนี้จูบไม่ได้
ไม่ได้แต่ยืนพูดปกติก็ได้
वाह, क्या लड़का है, very handsome boy.
กลิ่นสตอไม่เข้ากะปิไม่เข้า
ไม่เข้าอันนี้พูดปกติป่ะ
นะ
ทัดทัดทัด
อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้แล้ว แสดงว่าจูบไม่ได้
อันนี้คือในเรื่องของญี่ปุ่นนะอาจจะดีเพราะของญี่ปุ่นค่อนข้าง ล้ำเขาใช้คำว่า Speed Breath Care นะครับ
เลอหอม
ลูกอมเลอหอมเหรอ รสชาติอร่อยอยู่เราเหมือนกินน้ำยาบ้วนปากแล้วมันมีความหวานหวานเป็นกินแบบมิ้นท์เลย
ข้อจะแค่ตาย
ดีกว่าไอ้สเปรย์เมื่อกี้มีความกลบกลิ่นได้ดีกว่าแต่ยังมีความกลิ่นสตอออกมาอย่างเมื่อกี้เต็ม10อันนู้นอะสตอออกมาประมาณ8อันเนี้ยถ้าเต็ม10กลิ่นสตอจะออกมาแค่ประมาณ 4-5
จูบได้ไหมอันนี้
ฝืนจูบได้อยู่
งั้นควรจะใช้ไหม
แต่ถ้าเกิดคนนั้นมันมีอารมณ์จัดๆใช่ว่าก็จูบได้
แกช่วยใช้คำอื่นได้ไหมรักกันมากๆ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ได้ไหม
แต่อร่อยนะอันนี้อร่อยนะผมรู้สึกว่าเหมือนกินลูกอมมิ้นท์
ถ้า2 เมตรอ่ะบางคนเขาอาจจะแบบเพิ่มปริมาณ อุ้ยใจร้ายดูไม่ได้ให้อาหารหมานะพี่ ใจดีๆ
เหนื่อยได้เลย อาปาก เดี๋ยวลองอมไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งกัดนะใช่ว่าลองอมเผื่อไอสารที่มันเป็นกลมๆแบบต้องเคลือบลิ้น เคี้ยวแล้วล่ะอันนี้กูว่าในพวกกินลูกอมไม่ได้ไงกินลูกอมปุ๊บมันเคี้ยวอย่างเดียวเลยเนี่ย
แกนี่ชอบสังเกตเนาะ รู้ไปหมดทุกอย่าง
ผมไม่รู้เลยมั้ง
แม้กระทั่งเรื่องของในปาก
เคี้ยวทีดัง มา
กลัว
เฮ้ย2 เม็ดเอาอยู่
จูบได้
ได้ความเหม็นของสตอที่ออกมาจากปากเต็ม10แล้วหนึ่ง ใช่อันนี้เป็นกลิ่นอันนี้เลยแบบเย็นๆแบบเปรี้ยวๆหน่อย
เฮ้ย
หอมๆเหมือนแอปเปิลปะ
อันนี้รอดนะสาวๆหนุ่มๆด้วยเผื่อไม่มั่นใจ อ๋อ
Charcoal 100%
อ่ะก็ทำมาดิบี้
แต่ว่า charcoal มีส่วนช่วยในการดับกลิ่นขั้นสุด
แล้วมันจะพกไปได้ไงอะเวลาเราไปดินเนอร์กับแฟนเราก็คงไม่เอา charcoal ไปปะ
ก็ไม่เป็นไรก็พกวะเนี่ย
มันก็เลอะเทอะดิ
เอาก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กๆก็ได้
แล้วมันต้องทำอย่างนั้นด้วยมันเลอะเทอะ
ก็ปากมันเหม็นก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
โอ้ยนี่
เอาก็ถามว่าจะทำไปทำไมก็ถ้าเกิดปากเหม็นก็ควรจะพก
ไม่เถียงยังกินอย่างเดียว
กินกะปิร้านนี้บ้างแหละ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายได้ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าของพบความผิดปกติในบ้านหลายครั้งกลางดึก
อุ้ยมีควันดำออก
อันนี้มันจะต้องผสมน้ำแล้วก็บ้วนปาก
ถ้าฟันอ่ะจะไปจูบกับแฟนอ่ะแล้วฟันคือดำมาก
ทำไมมันต้องจูบกับแฟนทุกเรื่องเลย เฮ้ย
อันนี้เหม็นยัง
เหม็นอยู่ เฮ้ยโตเลย
มีน้ำปากผมล่ะ มันจะล้างออกเหรอคะขนาดโต
นิ่งไว้ ไม่เป็นไรเว้ย
ฉันไม่เคยสนใจอะไรว่าเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปหาหมอฟัน
ถ้าสนใจเลยเนี่ย สิ่งที่ฉันอยากให้ทำ
ที่ฉัน ทำมาเพื่อช่วยแกนะเว้ยแกจะได้มั่นใจขึ้นไงตอนแบบไปเที่ยวกับเพื่อน
ฉันมั่นใจตลอดเวลาอยู่แล้ว
ถ้าไปตอนคุยกับเพื่อนก็อย่างนี้ด้วย
ทุกคนเขาก็เกรงใจกลัวว่าแบบเฮ้ยเราไปกินอะไรมา
อันเนี้ย
บางคนเขาก็เป็นกันทั้งนั้นแหละ
เราจะไปไหนกันนะเพื่อน เราจะไปต่อใช่ไหมตรงนี้เหรอ
เขาไม่ได้น่ากลัว
อ๋อเพื่อนโอเคเดี๋ยว
เวอร์
เฮ้ย ค่อนข้างไม่มีกลิ่นนะเต็ม10กลิ่นจะออกมา2ถือว่านี่ก็โอเคเลยแต่ผมว่าใช้ยากนิดนึงถ้าเกิดเราคอยผสมน้ำอ่ะก็จะมีฟันดำๆนิดนึง นะ ฟันจะดำหน่อยๆ
ซึ่งจูบกับแฟนแฟนไม่น่า happy คิดว่าเราฟันผุ
แต่เรากินอันนี้ได้นี่โอปป้าจุบ้า 4D เยลลี่จุ่ม โอปป้า and อาจุม่ามีมอ 4D เยลลี่จุ่มไปเจอของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ เยลลี่ของเราสามารถจุ่มได้แกะมาข้างในคือตัวอะไร มันคือเต่า กิน เยลลี่น้ำผลไม้เข้มข้น นึบเยื่อมันหวานปากกาเลยตรงนี้
หนึบมาก
แค่แพ็กเกจก็มีขายละนี่ออกแบบเองตั้งนาน
แพ็กเกจเวอร์มาก
อันต่อมา ที่ขูดลิ้นคือเราจับอย่างนี้นะพี่ดู เราก็ลูดลงมา แต่เราขูดมาเพื่อเอาพวกคราบต่างๆออกมาจากนี้เอามาฮะขอดูใกล้ๆแลบลิ้น
โอ้ยอย่าเขินกินกะปิมาเยอะแยะเลย
แลบลิ้นเดี๋ยวยาว มันไม่คาบ ทำตัวไม่ได้ก็ทำเองมันจะอ้วก ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เนี่ยน้ำลาย
เนี่ยนี่เป็นเมือง แต่ดูจากหลักฟิสิกส์แล้วผมว่าแค่อันเนี้ย
ไม่เขาบอกว่าความเหม็นนะมันอยู่ที่ลิ้นเราทุกคน ไอ้ลิ้นขาวๆอ่ะมาดิอยากทำความเหม็นเนี่ยก็ต้องดมเข้าไปดมดมดม ยังจะตอบไม่ได้ต้องตื่นขึ้นมา
จ๊ะเอ๋
ดมต่อ ตลกไม่ได้ตลกไม่ได้ดมต่อ
โอ๊ย พี่พอเลย มันพอทารุณกรรมกูแล้วเกินเลยตอนนี้
นั่นแหละเอาเขาไม่รู้ดิ
เต็ม10นะ กินออกมาประมาณ6 ถึง 7ถือว่าสำหรับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่แถมใช้ยากแต่ก็ช่วยอยู่นะถ้าเกิดลูกคูดนานๆไม่จะไม่ฉันจะบ้าวะเนี่ยอันต่อมาอันนี้ฮิตในหมู่คนไทยมากๆเป็นวิธีที่ไม่เคยรู้เหมือนกันมันคืออะไรไม่รู้อะ
ลองจับที่มันเป็นเมือกไง
น้ำยา C20 สามารถฆ่าเชื้อโรครักษาเหงือกอักเสบรักษาเชื้อราในช่องปาก วิธีใช้ 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะอมกลั้วให้ทั่วปากนาน1 นาทีแล้วบ้วนทิ้ง 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราลองอันนี้กันแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่า1 ช้อนโต๊ะประมาณไหน
เอาไว้
คันไปเพื่ออะไรนี่แค่นี้เอง ห้ามกลืนนะพี่กวกกวกกวกแล้วถุย น้ำยาครอบจักรวาลไหมเนี่ยเช็ดไอ้ดำๆเมื่อกี้ออกหมดเลยว่ะเฮ้ยโต๊ะสะอาดเฉย
ไม่แสบปากอ่ะ
เฮ้ย เต็ม10กลิ่นที่ออกคือ0ไม่เหลือกลิ่นเลยแต่มันกลายเป็นกลิ่นของไอ้น้ำยาเนี่ยที่รู้สึกเหมือนตอนไปหาหมอฟันอ่ะ กลิ่นแบบตอนเราแบบโดนทำฟันอยู่เลยอ่ะอันนี้มันโหดจัด
จูบได้ไหมอันนี้จูบได้ไหม
โอ้โหแลกลิ้นได้เลยแหละอันเนี้ย
อันนี้จูบไม่ได้เหรอ อันเนี้ยจูบได้ไหม
อย่าเลยแล้วอย่าไปหยิบให้ผู้เห็นแล้วกันผู้เขาจะตกใจเขาแบบจะมาตอนหำเขาหรอ
ให้ขูดโชว์
อันสุดท้ายของวันนี้ ของญี่ปุ่นนวัตกรรมญี่ปุ่น
คืออะไรอ่ะ
ที่แปรงลิ้นแต่เราจะไม่ใช้นี่นะใช้แค่ที่แปรง
อ้าวมันก็เหมือนหลักการเดียวกับน้องคนที่ขูดลิ้น
ต่างกันอันนี้เป็นปุ่ม
ถ้าล้างให้เขายังครับ
เพิ่งแกะมาจะล้างทำไม
ถ้ารู้ได้ไงมันสะอาดตั้งแต่มาทานไม่เป็น
ก็สะอาดดิ
ทานไม่ดูแลความปลอดภัยให้เขาเลยดูดิถ้าไม่เขาก็ล้างให้ทันแล้ว
ไปล้างในโถส้วมหน่อย
ไม่ใช่กูแล้วนะถ้ามันตายนะ
แกถูให้จนรู้สึกว่าไอ้ที่มันเมือกๆอ่ะมันหลุดออกหมดเว้ย นี่มีน้ำขาวๆอะไรไม่รู้เว้ย เดี๋ยวขอใช้พลังแปลงร่างก่อนได้ไหม เอาตัวอะไรดีรอบนี้ ตัวนี้แหละ โฟร์แมนคอยดูแลคนก่อสร้างบ้าน ปิดจมูกให้หมด
เราจะได้กลิ่นได้ไงอะครับ หาไม่พิสูจน์ในความแท้จริง ร้องไห้ขึ้นมา
มาดิ
เชื่อไหม เบื่อแล้วไอ้ไม่รู้
เอาไปทิ้ง เต็ม10กินมึงมา10
ความผิดเธอเองนะแพชชี่
ฉันไม่ใช่แฟนเธอ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
จะกลับบ้านเองได้ไง
จับมือฉันด้วยเดี๋ยวนี้
เป็นบ้า เป็นบ้าและนี่คือการสรุปทั้งหมดวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่รอดจริงๆคิดว่าจะต้องพกให้แฟนผมได้ใช้ อันนี้ รอดอันนี้ พกไว้ใช้ที่บ้านอันนี้ใช้ที่โต๊ะกินข้าวได้มีแค่4อันนี้เท่านั้นที่วันนี้รอดใครที่ชอบไปกินของเหม็นๆหรือปากมีกลิ่นก็แนะนำลองใช้พวกนี้ได้แกชอบไหนสุดอะถ้าเกิดต้องเลือกเสียงเนี่ย
ชอบของอันนี้ส่วนอันนี้รู้สึกฟันดำไปหน่อยผู้ไม่น่าจูบ
อันนี้คือรีวิวที่ดับกลิ่นปากแปลกๆทั้งหมด ให้แฟนจูบ
เราอ่ะจะไม่มั่นใจที่สุดเวลาที่แบบอยู่ใกล้กันมากๆดังนั้นเวลาจูบเนี่ยสำคัญมากเราต้องหอมและมั่นใจ
อย่าบอกนะว่าปกคลิปนี้ จะต้อง มี AI อีกแล้ว AI จูบ โอเคทุกคนก็วันนี้เป็นการรีวิวเครื่องดับกลิ่นปากต่างๆนะครับก็ จากที่ดูก็สังเกตได้ชัดว่า
ทุกคนถ้าชี่มาลงทุนขนาดเนี้ย เขาว่าอะไรที่ต้องออกผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นปากแล้ว
ใครอยากให้เราออกผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นปากคอมเมนต์แต่ผมขอดูแบบว่ามันแก้ pain point ของทุกคนได้ไหมไหนใครปากเหม็นคอมเมนต์เยอะๆว่าหนูก็เป็นไม่ต้องเขินอายไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร ใช้แอคหลุมมาเขียนได้ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้ามันปากทำกินไปแล้วแล้วปากยังเหม็นอยู่ยังไงทัชชี่ก็จะไม่เอา
ไม่เอา
เพราะใช้ไม่ได้จริง
ไม่จริง
ทดสอบ
ใช่
โดยส่วนตัวเลย
ส่วนตัวแล้วอย่าลืมนี่อร่อยมากไปลองซื้อกินได้นะครับเยลลี่4มิติจากโอป้าแอนจุม่าแบรนด์ใหม่ของพวกเรา
ใช่แล้ว
เปิดตะกร้าเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน รีวิวเครื่องดับกลิ่นปาก
ให้ฝ่ายหญิงแฟนจูบ
ไปแล้ว อิ่มแล้วเบื่อแล้วหมด
ช่วยอยู่มีน้ำลายด้วยไอ้บ้าอาจุม่ามี เชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวกมีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่2ตากล้องขอคนที่ถือกล้อง DSLR คล่องลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงม มากๆตัวติดอาจุมากับโอป้าไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลย มีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ 23,000 มั่นใจ skill แค่ไหน เรียกมาเท่านั้นได้เลย เต็มที่จ่ายไม่อั้น ใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajummajobs@gmail.com
แล้วมาเป็นทีมงานปี 2025 กับพวกเรานะคะ